หมอปลาท้าพิสูจน์ติดวงจรปิดจับโป๊ะไฟปริศนา
เอออยากรู้มันขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
ใช่
เดี๋ยวหมอปลาบอกแต่ทีเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขายังเชื่อว่านี่มันคือสิ่งลี้ลับ
อืม อ่า
อืม
แต่หมอปลาบอกว่าติดกล้องวงจรปิดเดี๋ยวได้คำตอบเลย
อืมจะเห็นสิ่งลี้ลับหมอ
ครับ
ไม่ค่ะ
ประมาณนั้น
จะเห็นว่าใครทำ
อ๋อ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องปริศนาที่ยังคงคาใจเจ้าของบ้านนะคะเหตุการณ์นี้มันเป็นลักษณะคือเหมือนดวงไฟเนี่ยจู่ๆมันจุดขึ้นมาเองสักประมาณสามสิบครั้งอ่ะ
เออ ทั่วบ้านเลยนะ
ทั่วบ้านเลยโดยเฉพาะห้องนอนห้องที่สามเนี่ยนะคะ นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศนะคะบริเวณหน้าบ้าน ตั้งโต๊ะรอเลย
นี่มาทั้งหมู่บ้านมั้งเนี่ย
เดี๋ยว
ตั้งแถวรอหมอปลา
คือคือมาดูไฟไหม้บ้านหรือมาดูหมอปลา
มารอรับหมอปลา
โอ
ชาว้บ้านสักประมาณเกือบร้อยคนเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะหน่วยงานภาครัฐเอ่ยนะคะ
เฮ้ย
มารอรับหมอปลา
หน่วยงานภาครัฐต้องมาด้วยใช่ไหม
มาด้วยค่ะเดินทางมาพิสูจน์สิ่งลี้ลับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมจิตรัฐแสงอายุห้าสิบสองปีนะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคุณผู้ชมทีนี้ระหว่างที่รอโอ้ยเดี๋ยวลองดูนะโฟกัสให้ดี รู้งาน พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาขายค่ะยกแผงมาขายลอตเตอรี่ด้วยนี่
อ๋อ
เลขไหนเด็ดพี่
เลขเด็ด
เลขบ้านเหรอหนึ่งสองหก
เลขบ้าน
เอ้ยนี่
อืม
หาซื้อเลขบ้านสองหกกับหกสอง
ถามพ่อค้า เออ
เลขสามศูนย์เลขอะไร
ฮะ
จำนวนไฟที่มันลุกขึ้นมา
โอ้โห
ถูกต้องเลยดอมนี่ยังกับเหมือนคนอยู่ในพื้นที่เลย
ฮะ
นี่ค่ะ
ถ้าผมไปผมก็ซื้อเหมือนกัน
ซื้อใช่ไหมเออชาวบ้านเขาก็ซื้อบอกว่าของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
<laughs> ครับ
นะคะอ่ะนั่งรอระหว่างรอก็ซื้อลอตเตอรี่ช็อปลอตเตอรี่ไประหว่างรอหมอปลานะคะ กระทั่งเวลา สิบโมงครึ่ง
มายังมายัง
หมอปลามาและเดินทางมาถึงแล้วค่ะเข้าไปคุยกับคุณตาประสิทธิ์เป็นคุณพ่อของเจ้าของบ้านคุณตาประสิทธิ์เนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วส่วนเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมจิตอายุห้าสิบสองปีนี่ค่ะสองคน เล่าให้หมอฟังหมอปลาฟังก่อนเลยบอกว่าครั้งแรกเนี่ยที่มันมีดวงไฟจุดไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนข้างบ้านเนี่ยมาเข้าห้องน้ำแล้วเห็นว่ามีไฟไหม้กองต้นผือต้นผือที่เอาไว้ทอเสื่อทำเสื่ออ่านั่นแหละค่ะก็เลยเรียกให้คนมาช่วยดับหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นคือสิบแปดกรกฎาคมก็เลยตัดสินใจนิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปเพื่อทำบุญบ้านแล้วก็มีการจัดกระทงให้กับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษนะคะทีนี้เจ้าของบ้านย้ำกับหมอปลาบอกว่า
ทำเสื่ออ่า ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดิฉันมั่นใจเหลือเกินไม่ใช่ฝีมือคนแน่นอนแต่เป็นสิ่งลี้ลับเข้ามาจุดไฟ
อ่า
นี่ค่ะ นี่นะคะมั่นใจว่าไม่ใช่คนนะ
อ่า
ครับ
อ่าเป็นประเด็นไว้ก่อนจากนั้นหมอปลาเริ่มเลยค่ะเริ่มงานเดินสำรวจรอบบ้านตามจุดที่มีไฟไหม้กองเสื้อผ้าโดยเฉพาะห้องนอนห้องที่สามห้องนี้หนักที่สุดเลยนะคะ
ครับ
เป็นจุดที่มีเพื่อนบ้านผู้หญิงอายุสิบหกปีเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินมาเท้าเปล่ามายืนจ้องหน้าที่หน้าต่างนอกบ้านหลังจากนั้นก็มีไฟไหม้เป็นจุดแรก
อืม ครับ
สำรวจไปสักพักหนึ่งหมอปลาบอกว่าตั้งแต่เข้ามานะไม่เห็นผีผู้หญิงที่บอกหรอก ไม่สัมผัสถึงวิญญาณหรือว่าพลังสิ่งลี้ลับใดๆอะไรทั้งสิ้น
อา
แต่เจ้าของบ้านก็ยังปักใจเชื่อว่ามีวิญญาณจริงๆมีวิญญาณผู้หญิงจริงๆคราวนี้แหละค่ะเพื่อให้กระจ่างต้องเชิญคนที่บอกว่าเห็นวิญญาณถูกไหม
อืม ครับ
เห็นวิญญาณผู้หญิงก็คือผู้หญิงอายุสิบหกปีท่านนี้แหละค่ะ เธอยืนยันบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดกระโปรงสีขาวยืนนอกบ้านจ้องอยู่ที่หน้าต่างของบ้านหลังเกิดเหตุจริงๆนะคะไม่สวมรองเท้าแต่เท้าเนี่ยติดพื้นพอ
ครับ
อืม
พูดถึงตรงนี้หมอปลาบอกอ๋อไม่ใช่ผีหรอกถ้าเป็นผีเนี่ยเท้าต้องลอยขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผีจริงๆนะน้องอายุสิบหกปีที่เห็นผีเนี่ยคุณต้องเป็นไข้แล้วไข้หัวโกรเล่าฟังหมอปลาหน่อยค่ะ
อ๋อ
คือถ้าผีเนี่ยมันเท้ามันจะไม่ติดพื้น แล้ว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 ถ้าหนูเห็นจะจะจังๆขนาดนั้นอ่ะหมอเชื่อว่าไข้ต้องหนูอ่ะ
น้องเป็นคนมีเซนส์เห็นผีอยู่แล้วน้องบอก
คือมันเป็นแบบนี้นะคนที่เห็นผีโดยเขาเรียกว่าเห็นโดยพละการนะนะเห็นปุ๊บปั๊บแบบนี้ไข้กินทุกคนไม่มีใครรอด พอตกเย็นไข้สั่นหาโรคไม่เจอ คือถ้าผีเนี่ยมัน
อืม
ขามันจะไม่
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านนะคะยังพาหมอปลาเนี่ยไปดูบริเวณห้องครัวด้านหลังด้วยคือตรงนี้มันมีรูลองดูสิคะชาวบ้านบอกเจ้าของบ้านบอกเป็นรูประหลาดเชื่อว่าน่าจะเป็นรูพญานาคอาจจะเกิดขึ้นมาจากการจุดไฟแต่หมอปลาบอกว่าเฮ้ยจุดนี้เนี่ยคือจุดที่ดินทรุดไม่ได้เป็นรูของพญานาคหมอปลาก็เลยถามกลับไปที่เจ้าของบ้านถามจริงเหอะรูแค่นี้
อืม
ไปมันไม่ใช่
ถ้าเป็นพญานาคจริงเขาจะมาอยู่ไหม
ผมถามกลับผมถามกลับ
นี่หมอปลาถามเจ้าของบ้านแบบ
อ่าอันนี้
เออ ไป
นี้นะคะ
เราเราคุยกันแบบวิทยาศาสตร์สมมติทุก
เลือกถ้ำอะไรใหญ่ๆ ดีกว่า
เออนี่แหละทีนี้หมอปลาเข้าสู่ช่วงของการแนะนำแล้วค่ะแนะนำบอกว่าสองอย่างนะที่จะ
คนในนี้
อา
พิสูจน์คือหนึ่งติดกล้องวงจรปิดเลยสองเอาคุณตาซึ่งเป็นคุณพ่อของเจ้าของบ้านที่อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยออกไปจากบ้านหลังดังกล่าวก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะได้คำตอบแต่หมอปลาบอกว่าไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นการใครทำแค่ให้ทำสองสิ่งเนี่ยเพื่อต้องการพิสูจน์
เออ
ทีนี้เอาล่ะหลังจากนั้นให้คำแนะนำเสร็จสิ้นปุ๊บหมอปลาก็เดินทางกลับถูกปะแต่เจ้าของบ้านเปิดใจกับคุณบอมนักข่าวของเราบอกว่าก็ยังไม่สบายใจเท่าไหร่นะเพราะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากพลังที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับแล้วถ้าเกิดว่าจะพุ่งเป้าว่า
อ๋อ
แต่รองนายก
เป็นฝีมือของคุณพ่อก็คงไม่ใช่เพราะแค่เดินเนี่ยคุณพ่อก็ลำบากแล้ว
ต้อง ต้องต้องซูมทุกจุด เพราะผีที่อยู่ในถ้ำเนี่ยมันฉลาด
จะให้จุดไฟก็ไม่น่าได้หรอก
มันไม่ดูกล้อง
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ก็จุดในจุดที่มันไม่มีกล้อง
ส่วนปัญหากับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะคะหลังจากนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยตรวจสอบแล้วก็
น่าใช่ประมาณ
อืม
ทำให้เหตุการณ์ประหลาดเนี่ยผ่านพ้นไปโดยเร็วคนในบ้านจะอยู่ได้แบบสบายใจแล้วก็สงบสุขด้วยนะคะ
เออ
ครับ
สรุปแล้วในมุมหมอปลาคือไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีเรื่องของภูตผีปีศาจหรือวิญญาณอะไรแต่ว่าเจ้าของบ้านบอกยังเชื่อว่ามี
ครับ
อืม
นะคะติดกล้องวงจรปิดสิคะ
อาใช่
ครับ
นะ
จะได้เห็นว่าต้นเพลิงมันมายังไง
อา
ใช่ค่ะ